สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไปนะคะว่าเป็นคริสเตียนเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นคนงานที่ดีในที่ทำงานของเราได้ยังไงบ้าง ซึ่งเราก็เริ่มต้นพูดกันไปในหนังสือดาเนียล วันนี้เราก็จะยังอยู่ในหนังสือดาเนียลนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเวลาที่จำกัดของหญิงจะทำให้หญิงพูดได้จบนะคะ แต่ถ้าใครได้ไปฟังเมื่อคืนวันพฤหัสก็จะได้พอรู้คร่าวๆแล้วว่าทิศทางหญิงไปทางไหนนะคะ ในหนังสือดาเนียลเป็นการเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะคะดาเนียลซึ่งเขาถูกจับไปเป็นเชลยในบาบิโลนตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าก็ประทานความโปรดปรานให้กับเขา และเขาเองก็ได้รับการเลือกคัดสรรมาแล้วจากหัวหน้าจากเจ้าเมืองจากเจ้านครของเขานะคะ เพื่อที่จะให้เป็นคนหนึ่งที่จะได้รับราชการ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีสติปัญญาและรวมทั้งเขา คนของพระเจ้าดูเปล่งปลั่งดูถูกตาต้องใจของคนทั่วไปอยู่แล้ว และเมื่อเขาได้เลือกดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ตำแหน่งของเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ การทำงานของดาเนียลคนของพระเจ้าเทียบกับเราในทุกวันนี้ซึ่งเป็นคริสเตียนด้วยว่าเมื่อเราทำงานให้กับคนข้างนอก เราควรที่จะมีคุณลักษณะอย่างไร ดาเนียลเป็นคนที่รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของเขามาก และเขาทำดีเขาดูแลทุกอย่างเป็นอย่างดีจนกระทั่งไม่มีใครสามารถหามูลเหตุที่จะฟ้องเขาได้ เมื่อมีการแต่งตั้งคนมากมายขึ้นมาเพื่อที่จะปกครองบ้านเมืองช่วยกันปกครองบ้านเมือง ดาเนียลเป็นหนึ่งในตำแหน่งสูงที่มีอยู่เพียงสามคน และในสามคนนี้ดาเนียลเอง ทำหน้าที่ได้ดีกว่าคนอื่นและถูกหมายตาจากเจ้านายที่จะยกให้สูงขึ้นกว่านั้นอีก ซึ่งลองนึกดูว่า คนที่เป็นคนอีกชาติหนึ่งอีกชนชั้นหนึ่งเป็นเชลยได้ขึ้นมาอยู่สูงเหนือกว่าคนที่อยู่ในประเทศ มันก็เป็นที่แอบขัดเคืองใจได้ เหมือนประเทศเรา เอาเข้าจริงๆพอเราพูดถึงคนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราอาจจะมีนิสัยที่แอบไม่ดีอยู่หน่อยหนึ่งเราก็เหยียดเพื่อนบ้าน ใช่ไหมเพราะว่าเราถูกปลูกฝังมาอย่างนั้นดาเนียลเองหญิงบอกก่อนนะเราไม่ควรดูถูก ชาติใดทุกชาติดีหมดนะคะและ เราเองควรที่จะให้เกียรติบุคคลทุกๆคนเพราะว่าเขาบังเกิดมาแล้วเขาก็ทำหน้าที่ในส่วนของเขาการประพฤติการปฏิบัติของเขาอาจจะถูกหล่อหลอมมาจากคุณพ่อคุณแม่หรือสิ่งรอบตัวอย่างไรก็ตามคุณค่าของเขามากขนาดที่องค์พระเยซูคริสต์มาตายแทนเขาเขาคือมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาตามพระฉายของพระองค์เราไม่เหยียดใครเราไม่ดูถูกใคร เอาล่ะดาเนียลเองเขาเองอาจจะเป็นไปได้เลยว่าคนในชาตินั้นรังเกียจเขาในระดับหนึ่งเพราะว่าทุกคนรวมหัวกันว่าจะกำจัดดาเนียลจะจัดการยังไงและเขาก็ไปดูว่าการทำงานของดาเนียลเป็นยังไงบ้างอยู่ในดาเนียลบทที่หกนะคะ ไปดูว่า ดูซิว่าเขาผิดพลาดในหน้าที่การงานไหมขี้โกงเวลางานไหมเอาเวลางานไปนั่งอธิษฐานหรือเปล่าเอาเวลางานไปโทรตามลูกแกะหรือเปล่าเอาเวลางานไปนั่ง แอบอ้างทำอย่างอื่นไหมเอาเวลางานไปเที่ยวอย่างอื่นหรือเปล่าบางทีทั้งเอาเวลางานไปใช้ แอบอ้างเกี่ยวกับกิจกรรมของพระเจ้าหรือเอาเวลางานไปใช้อย่างอื่นแต่มันไปในฐานะของคริสเตียนในฐานะของคนของพระเจ้าเขาหลอกลวงหรือเปล่าเอาเวลางานไปทำอย่างอื่นหรือเปล่า แต่คนเหล่านี้ไม่สามารถหามูลเหตุฟ้องดาเนียลได้เลยเขารับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของเขาเป็นอย่างดี เขามีความซื่อสัตย์และเขาก็ทำทุกอย่างเป็นอย่างดีดังนั้นคนเหล่านี้ก็เลยต้องหาทางแกล้งดาเนียลจากเรื่องของศาสนาแทน ในเมื่อมาอยู่เมืองบาบิโลนเขานับถือกันอย่างอื่นแต่ดาเนียลนับถือพระเจ้าของเขาเขาก็เลยเอาวิธีนี้เนี่ยแหละ ไปกล่าวอ้างกับพระราชาว่าพระราชาพระองค์ยิ่งใหญ่เหลือเกินเนี่ยเอาอย่างนี้เพื่อให้ทุกคนยกย่องท่านอย่างสูงสุดใครไปกราบไหว้อย่างอื่นจับโยนถ้ำสิงเลย เพราะอะไรคะเขาไม่ได้สั่งเขาไม่ได้ต้องการจะทำลายคนอื่นเลยทั้งประเทศคนเหล่านี้ตั้งกฎหมายข้อนี้ขึ้นมาเพื่อเล่นงานดาเนียลคนเดียว เคยไหมเวลาเราไปทำงานที่ไหนแล้วเรารู้สึกแบบทำไมมันเลื่อยขาเก้าอี้ฉันจังเลยขนาดขาเก้าอี้ฉันทำด้วยไทเทเนียมแล้วมันก็ยังหาทางเลื่อยอยู่ได้ บางทีเหมือนกับจะมีคนกลั่นแกล้งอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องอย่างซื่อสัตย์ไม่ขโมยเวลางานเราทำหน้าที่เป็นอย่างดีและเรายึดมั่นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงปกป้องดาเนียลเองเมื่อเวลาพักของเขาเขาก็ไปใช้เวลาในการแสวงหาพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงปกป้องเมื่อดาเนียลทราบว่าพระราชาเนี่ยลงพระนามเรียบร้อยเขาก็รู้ว่าโอเคตั้งใจเล่นงานฉันคนเดียวแต่ระหว่างฉันที่จะต้องซื่อสัตย์ต่อเจ้านายก็คือพระราชากับความซื่อสัตย์ที่มีต่อพระเจ้าฉันเลือกซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแต่ฉันไม่ได้ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระราชาฉันยัง จงรักภักดีและทำดีต่อพระราชาเหมือนเดิม เมื่อพระราชาลงพระนามเรียบร้อยพวกนี้ก็เลยจัดการเลย <laughs> ประทับตราปุ๊บมันวิ่งไปบ้านแดเนียลเลย นั่งรอเมื่อไหร่ที่จะ นมัสการพระเจ้าอ๋อนมัสการพระเจ้าจับมาเลยและพระราชาก็เลยรู้ว่าเอ้า ทั้งหมดนี้คือดาเนียลคนเดียวเหรอที่โดน แต่ความที่ดาเนียลยึดมั่นในพระเจ้าทำดีอยู่เสมอซื่อสัตย์ต่ออยู่เสมอพระราชามองเห็นเขาเป็นเหมือนกับสหายรัก พอดาเนียลถูกโยนไปในถ้ำสิงเป็นยังไงคะพระราชากระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นห่วงเพื่อน ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายนั้นเนี่ยหลายๆคนทำเพื่อที่จะยกชูพระราชาด้วยซ้ำ แต่พระราชากินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอย่างมากและพอ ลงไปเรียบร้อยแล้ว ลงไปในถ้ำสิงห์เรียบร้อยแล้วพระราชาก็รอวันรุ่งขึ้นที่จะไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะคนเหล่านั้นเอาหินมาปิดปากถ้ำเอาไว้เลย ไม่ให้ออกยังไงก็กะให้ตายแง่แก่ซึ่ง สิงห์ตอนนั้นเนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้จัดการกับศัตรูข้าศึก เวลาที่จับใครมาแล้วเป็นคนร้ายเป็น นักโทษเขาโยนเข้าไปสิงห์พวกนี้ไม่ได้ถูกเลี้ยงให้อิ่มหนีอิ่มหมีพีมันถูกเลี้ยงให้หิวและมีหลายตัวโยนเข้าไปแต่พระเจ้าทรงปกป้อง พระเจ้าไม่ได้ปกป้องโดยการกู้ดาเนียลออกมาจากห้องไม่ให้คนเหล่านั้นจับได้ บางทีเรารู้สึกว่าภัยพิบัติมันมาใกล้ตัวแล้วทำไมพระองค์ไม่ช่วยสักที พระองค์อยู่ด้วยเสมออย่าเพิ่งรีบตัดพ้ออย่าเพิ่งรีบบอกว่าพระเจ้าอยู่ไหนอะพวกนี้มันจะจับพระองค์มันมาเคาะประตูพระองค์ <laughs> มันใส่กุญแจมือเรียบร้อยแล้วพระองค์อยู่ที่ไหน ไปหาความช่วยเหลืออย่างอื่นก็ได้โทรหาเพื่อนก็ได้หา connection ต่างๆดูซิว่าเรามีใครอยู่ในตำแหน่งสูงรีบมาช่วยหน่อยหลงลืมพระเจ้าไปเพราะว่าเราคิดว่าสิ่งอื่นจะเป็นที่พึ่งได้ ดาเนียลไม่สนใจ เขารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเขา เขาไม่หวั่นไหวไม่มีตอนไหนที่เขียนว่าดาเนียลดิ้น แล้วก็โวยวายอาละวาดใหญ่เลยเออพระเจ้าอยู่ที่ไหนไม่มี ไม่มีตอนไหนที่บอกว่าดาเนียล บ่น ตัดพ้อ เมื่อเขาเข้าไปพระเจ้าก็ปิดปากสิงห์ขณะที่พวกเขาเอาศิลามาปิดปากถ้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วและดูในข้อสิบเก้านะคะพอรุ่งเช้าพระราชาตื่นบรรทมรีบเสด็จไปยังถ้ำสิงห์ ตื่นปุ๊บรีบไปเลยทันทีที่ลืมตาได้ซึ่งกลางคืนก็นอนไม่ค่อยจะหลับนอนไม่พอแล้วเป็นห่วงดาเนียลแต่เช้าขึ้นมารีบไปดูและหญิงชอบมากเพราะว่าพระราชาได้ตะโกนเรียกดาเนียลด้วยสิ่งที่ สำคัญมากโอดาเนียลผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าของท่านซึ่งท่านปรนนิบัติอยู่เนืองนิตย์นั้นทรงสามารถช่วยกู้ท่านจากสิงห์ได้แล้วหรือ พระราชาตะโกนเรียกดาเนียลบวกกับ ความจงรักภักดีของเขาที่มีต่อพระเจ้าและบอกให้รู้ว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงเขาคือผู้รับใช้ของพระเจ้าและไม่ใช่แค่พระเจ้าธรรมดา พระราชาพูดเองว่าพระเจ้าผู้ทรงพระชนแสดงว่าการดำเนินชีวิตของดาเนียลทำให้คนได้รู้ว่าพระเจ้าดำรงพระชนอยู่พระเจ้าเสด็จประทานความโปรดปรานให้กับเขาประทานสติปัญญาให้กับเขาประทานความสามารถให้กับเขาประทานคุณงามความดีให้กับเขาจนทำให้เขาทำทุกอย่างออกมาได้เป็นอย่างดีเป็นที่ประจักษ์กับคนอื่นว่าไม่ใช่แค่ดาเนียลดีเท่านั้นแต่เป็นเพราะพระเจ้าของเขาที่แสนดี อยู่กับเขา เราใช้ชีวิตแบบให้คนเรียกเราอย่างดีได้อย่าให้ใครเขาใช้ชีวิตกับเราแล้วเขาบอกว่าอ๋อไอ้พวกคริสเตียน ใช้ชีวิตในแบบที่คนบอกว่าอ๋อคริสเตียนของผู้รับใช้ของพระเจ้าน่ะเหรอ ให้เขาได้สามารถพูดถึงเราได้เป็นอย่างดีอย่าไปในที่ทำงานแล้วพอมีคนถามว่าเออขอโทษนะคะคุณหญิงอยู่ที่ไหนอ๋อไอ้ไอ้หญิงเหรอไอ้คริสเตียนนั่นเหรอมันแอบอยู่ในห้องน้ำนู่น อ๋อวันนี้ไม่เข้ามันบอกว่ามันไปหาลูกค้าจริงๆแล้วเนี่ยไปนั่งดื่มกาแฟถ่ายรูปอยู่นู่น ใช้ชีวิตยังไงให้คนเขาพูดถึงเราบวกกับพระเจ้าในแง่ที่ดี และขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าด้วยความรักมั่นคงที่พระเจ้ามีให้กับดาเนียลและความสัตย์ซื่อที่ดาเนียลมีกับพระเจ้าเมื่อเขาออกมา คนที่เขา ทำร้ายดาเนียลดาเนียลไม่ต้องคิดร้ายตอบแทน เราเป็นคริสเตียนไม่วางแผนแก้แค้นใครนะคะไม่วางแผนที่จะจัดการไม่เอาคืนใครพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลชีวิตของเราเองพระองค์จัดการเองพอดาเนียลออกมาเรียบร้อยพระเจ้าปกป้องเรียบร้อยคนเหล่านั้นพระราชาช่วยแก้แค้นแทนให้เลยพระราชาจับคนเหล่านี้โยนไปในถ้ำสิงห์และบทเรียนที่เราจะได้เรียนรู้จากตรงนี้ก็คือว่าใครคิดร้ายกับคนอื่นไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้นที่จะต้องประสบกับเหตุร้ายเขาจะเป็นตัวซวยให้กับครอบครัวด้วยเพราะอะไรคนเหล่านี้ในข้อ ยี่สิบสี่ พระราชาทรงบัญชาให้นำคนเหล่านั้นที่ฟ้องดาเนียลมาโยนในถ้ำสิงห์ทั้งตัวเขาบุตรทั้งหลายของเขาและภรรยาของเขาทั้งหลายด้วย เอ้า ตัวเองคิดร้ายแต่ลูกและเมียซวย โดนโยนลงไปในถ้ำสิงห์หมดเลย และคนเหล่านี้ก่อนที่จะตกลงไปถึงพื้นถ้ำสิงห์ก็ได้ฟัดเขาอยู่เสียแล้วและหักกระดูกของเขาทั้งหลายเป็นชิ้นๆไป เราไม่ได้ปรารถนาที่จะให้สิ่งร้ายเกิดขึ้นกับศัตรูของเราแต่ว่าเรารู้ว่าถ้าเรายึดมั่นต่อพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยคุณงามความดีพระองค์มีวิธีที่จะจัดการสิ่งร้ายๆพระองค์มีวิธีที่จะเอาคืนให้ให้เป็นหน้าที่ของพระองค์เราไม่ต้องไปจัดการทวงคืนเราไม่ต้องไปแก้แค้นเราไม่ต้องไปโทรแบบ กลั่นแกล้งหรืออะไรทั้งสิ้นไม่ต้องไปขัดขาใครเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้พันธสัญญาใหม่เราจะต้องเดินอยู่ในบัญญัติแห่งความรักเรารักเราต้องอดทนนานเรากระทำคุณให้เรายังเชื่อในส่วนดีของศัตรูและพระเจ้าบอกว่าศัตรูหิวเราก็หาอาหารให้เขากินถ้าเขาหนาวเอาเสื้อผ้าคลุมให้เขาถ้าเขากระหายเอาน้ำดื่มมอบให้กับเขาและพระคัมภีร์บอกว่าให้เราอธิษฐานเพื่อศัตรูและทำดีกับคนที่ข่มเหงเราเมื่อเราทำเช่นนั้นพระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าได้รับการถวายพระเกียรติและส่วนที่เหลือเดี๋ยวพระองค์ดูแลเองถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง พระองค์ยกชูเรา แม้สถานการณ์ในบ้านเมืองตอนนี้ดูยากลำบาก สถานการณ์โลกดูเหมือนมันกำลังแย่ พระเจ้าทรงมีความคิดที่อยู่เหนือกว่าความคิดของเรา และแผนที่พระองค์มีให้กับเราแต่ละคน เป็นแผนเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่แผนเพื่อทุกขภาพ พระองค์จะยกชูเราด้วยพระหัตถ์ขวาอันมีชัย พระองค์จะเดินเคียงข้างเรา เพื่อพาเราไปยังทุ่งหญ้าเขียวสด ในขณะที่จะต้องเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราช พระองค์อยู่ด้วย เพื่อไปจนถึงที่สุดปลายตรงนั้นอย่าให้เราหันเหสายตาไปจากสิ่งที่เราควรจะจับจ้อง คือพระวจนะและความดีของพระองค์ เลือกเดินในทางของพระองค์แม้มันจะเป็นทางแคบและยาก จะต้องกัดลิ้นจนเลือดออกพระองค์ ลูกอยากด่ามันตอนนี้ลูกกัดลิ้นจนลิ้นมันจะขาดออกมาแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่เหมือนหนังจีนเนาะ กัดลิ้นแล้วตาย ไม่ตายหรอกค่ะ กัดไปเถอะ กัดไปเลย ถ้าเกิดว่าจะด่าใคร หรืออยากจะพิมพ์ว่าใคร นิ้วฉันจะต้องขาด ฉันจะต้องไม่พิมพ์ด่ามัน ฉันจะต้องไม่ประจาน ฉันจะต้องไม่ระบาย เพราะอะไรคะ ถ้อยคำที่ออกจากปากเราจะต้องเป็นคำสรรเสริญ เป็นคำที่ดี ถ้อยคำที่ผ่านนิ้วของเรา ซึ่งไม่ได้ต่างจากปาก จะต้องเป็นถ้อยคำที่ยกย่องและถวายพระเกียรติแด่พระองค์ และพระองค์จะได้อวยพรเรา และสามารถทำดีให้กับชีวิตของเราได้ และเราเองไม่ได้เลือกที่จะใช้ชีวิตเพียงแค่เรากับพระองค์เท่านั้นเราอยู่บนโลกนี้เพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์ คนอื่นต้องได้รับพระพรผ่านทางชีวิตของเรา แม้แต่ศัตรูของเรา คนที่ทำร้ายเรา คนที่ทำไม่ดีต่อเรา เขาก็จะต้องได้รับพระพรผ่านทางชีวิตของเรา เพราะคนเหล่านั้นพระเยซูถ้าพระองค์อยู่ตรงนี้ พระองค์ก็จะเลือกทำดีกับเขาเหมือนกัน ดังนั้นเราคือภาชนะของพระองค์ดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะคะ ให้เต็มไปด้วยสันติสุข และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นพรให้กับคนเป็นอันมาก ส่วนชีวิตของเราฝากไว้กับพระองค์ พระองค์ดูแลและยกชูเราได้ เหมือนกับที่ดาเนียลเองเขาก็ได้รับเช่นเดียวกัน ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่เราทั้งหลายได้รับในวันนี้ ขอบคุณสำหรับตัวอย่างที่ดีในหนังสือดาเนียลที่ทำให้เราได้รู้ว่าคนที่ยึดมั่นและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระองค์ พระองค์จะทรงปกป้องเขาและยกชูชีวิตเขา ชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เราฝากไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์และดำเนินตามแผนงานแห่งสวัสดิภาพที่พระองค์มีให้กับเรา ขอพระองค์ทรงโปรดได้รับพระเกียรติในชีวิตของเรา และใช้เราเป็นภาชนะของพระองค์ที่จะนำความรักและความดีของพระองค์ไปแตะต้องทุกๆคน ไม่ว่าความคิดของเราจะคิดว่าเขาคู่ควรจะได้รับหรือไม่ เขาทั้งหลายควรจะได้รับ เพราะพระเยซูต้องการจะทำดีให้กับเขา ดังนั้นเราจะเป็นภาชนะนั้นของพระองค์ ขอพระองค์ได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเราด้วย ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน